นะคะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้องตักน้ำจิ้มราดเข้าไปเลยค่ะคุณเพื่อนคุณแม่ค่ะนะคะนี่นะคะต้องอย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆตักออกมาอย่างนี้ค่ะไข่เน้นไข่เน้นๆค่ะไข่เน้นคุณแม่ค่ะดูค่ะดูแซ่บค่ะแม่ อร่อยถูกใจมาก
บ้านแล้วนะคะ ก็เลยเอามากินอาหารพม่ากันนะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้เรากำลังทำอาหารพม่ากันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมากินอาหารพม่ากันนะคะ แล้วก็เอากินอาหารพม่านี่ก็คือทานกับน้ำจิ้มไทยนะคะ
อาหารพม่าอะไรเหรอ
อ๋อ ก็ย่างกุ้งไง
<laughs>
มาค่ะ มากินอาหารพม่ากันค่ะ วันนี้มาถึงบ้านเราก็ได้กินอาหารพม่าเลยนะคะ เพื่อนๆนะทำไม่ยากค่ะ อาหารพม่าของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ย่างกุ้งค่ะนะคะ อันนี้ก็คืออาหารพม่ารสเด็ดนะคะเพื่อนๆค่ะก็มานั่งกินนะคะ น้ำจิ้มนี่นะคะ มาจากมาดามพิมลนะคะ นี่เป็นคนทำอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะแจกสูตรน้ำจิ้มนะคะ โอเคค่ะ มากินกัน ขึ้น นี่นะคะแล้วก็มากินกันก่อนเลยนะคะแล้วแกะดูสิว่าย่างอาหารพม่าเราจะอร่อยขนาดไหนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอร่อยจริงๆเลย <laughs> ย่างกุ้งกันนะคะ อาหารพม่าค่ะรสเด็ดอร่อยมาก แกะปูให้หน่อยเนี่ยเอาแบบไข่ๆนะอุ้ยอันนี้เขาเรียกอาหารอะไรเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ดูดูดู มันน่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งสิคะเบิ่ง เบิ่งดูสังเกตได้จากน้ำจิ้มหยด <laughs> มาค่ะมากินด้วยกัน คือมาถึงบ้านวันแรกนะคะ ก็อยากเลยค่ะ ก็เลยจัดให้เต็มๆงามๆนะคะ ก็อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ นี่มาค่ะ มามามาเร็วเร็วเดี๋ยวหมดนะ มาเร็วเร็วดินั่งยิ้มอยู่ได้
พอแล้วนะแล้วอัดน้ำแข็งมาเลย
มาจ้าวันนี้นะจ้าเพื่อนๆจ๋านี่จ้าเต็มๆนะจ้าน้ำจิ้มก็สุดอร่อยนะจ้าเราก็กำลังจัดนะคะ อันนี้มาเชฟออยนะคะ ก็กำลังกินนะคะ กินนะคะ กินหน่อยจ้าโชว์หน่อยจ้า
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยขนาดไหนบอกมา
อร่อยมาก
ค่ะปูนะคะ หวานมากค่ะแม่นะคะ ดูค่ะไข่ค่ะ อร่อยมากค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ เนี่ยนะคะ คือแบบว่าไม่คิดว่าจะมีไข่แบบนี้นะคะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ขออันนี้หน่อยค่ะ ช้อนค่ะ โอ้นี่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  นี่ไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้ค่ะ ใช้มือก็ได้ค่ะ ไม่
ช้อนอยู่ไกลเกิน
ไม่ทันนะคะ ไม่ทันแล้ว โอ้ยดูสิคะคุณแม่ค่ะ ดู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 โอ้ นี่ค่ะ หวานมาก อร่อยมากค่ะคุณแม่ค่ะ ปูนะคะอย่างนี้นะคะเราก็ต้องตักน้ำจิ้มราดเข้าไปเลยค่ะ คุณเพื่อนคุณแม่ค่ะนะคะ นี่นะคะ ต้องอย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆตักออกมาอย่างนี้ค่ะ ไข่เล้นไข่เน้นๆค่ะ ไข่เน้น คุณแม่ค่ะดูค่ะดู แซ่บค่ะแม่ <laughs> อร่อยถูกใจมาก
แย่
อร่อยมาก อร่อยจริง คือไม่ผิดหวังอ่ะ คือมันใช่อะค่ะ คือมันใช่มากๆเลยนะคะ คุณต้องไปหาทำกันเดี๋ยวต้องขอ สูตรน้ำจิ้มของคุณหญิงมนนะคะ
ค่ะ
เธอทำได้น้ำจิ้มได้แซ่บแซ่บแซ่บเลยนะคะ จะแบบไม่รู้จะพูดคำว่าแซ่บยังไงให้มันแซ่บนะคะ แต่แซ่บจริง ๆนะคะ ก็ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะคลิปหน้าเราก็จะแจกสูตรน้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปของเรานะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ